สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเก๋มีเคล็ดลับดีๆมาบอกนะคะต้องบอกว่าผู้หญิงเราทุกคนเนี่ยแน่นอนเรื่องรูปร่างเนี่ยเป็นปัจจัยต้นๆเลยนะคะทำให้ทุกคนมีความมั่นใจนอกจากเรื่องหน้าตาผิวพรรณแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยรูปร่างเนี่ยเป็นสิ่งที่เราไม่ควรจะมองข้ามค่ะหลายคนสงสัยว่าเอ๊ะเราทานอาหารเนี่ยต้องทำอย่างไรถึงจะสุขภาพดีเคล็ดลับนะคะซึ่งไม่ลับอีกต่อไปต้องบอกว่าการทานอาหารอะไรก็ตามเนี่ยนะคะ ทานได้หนึ่งทานอย่างเป็นเวลาสองทานเท่าที่ร่างกายต้องการอยากขนาดไหนก็ต้องเอาชนะใจตัวเองนะคะสามหลังหกโมงเย็นไปแล้วเนี่ยไม่ควรทานอาหารประเภทแป้ง น้ำตาลไขมันหรือว่าของทอดพิซซ่าเนี่ยขนมถั่วแปบขนมไทยอย่างเงี้ยเก๋ชอบมากอย่างเงี้ยข้าวหนมข้าวเหนียวเงี้ยไม่ควรเลยไม่ได้เลยนะคะและที่สำคัญเนี่ยอาหารจำพวกแป้งเนี่ยไม่ว่าจะเป็นข้าวเส้นก๋วยเตี๋ยวสปาเกตตี้ขนมปังงด อ๋อที่สำคัญต้องออกกำลังกายอาทิตย์ละสามวันวันละสี่สิบห้านาทีทำได้ไหมคะ เห็นไหมคุณผู้ชมคะเก๋เชื่อนะคะว่าคนที่ดูอยู่เนี่ยต้องคิดเหมือนเก๋เลยว่าคุณเก๋พูดมันง่ายจังเลยอ่ะมันทำไม่ได้อย่างนั้นไม่ต้องห่วงค่ะว่าเก๋เองก็เป็นหนึ่งในคนที่ทำไม่ได้ขนาดนั้นเช่นเดียวกัน กินอย่างมีระเบียบวินัยแล้วก็หักห้ามใจตัวเองไม่ต้องพูดถึงเลยเก๋นะคะชอบเข้าข้างตัวเองตลอดเลยว่าทำงานหนักขนาดนี้ต้องได้กินสิหรือเครียดขนาดนี้เนี่ยเราต้องการของหวานละคิดไปเองค่ะคัพเค้กบ้างล่ะโดนัทบ้างล่ะคุณรู้ไหมคะว่าโดนัทหนึ่งชิ้นเนี่ยต้องใช้เวลาสี่สิบห้านาทีนะคะในการใช้พลังงานออกไปคัพเค้กไม่ต้องพูดถึงคุณต้องเดินหนึ่งชั่วโมงเต็มถึงจะออกจากร่างกายได้แน่นอนค่ะเก๋มีตัวช่วยและที่สำคัญนะคะผลิตภัณฑ์